วันที่ หก เมษายน เครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลางได้จัดประชุมวางแผนรณรงค์เฝ้าระวังเกี่ยวกับเครื่องดื่มมึนเมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในช่วงเวลา สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา เนื่องจากเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้คนออกมาเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์น้อยลง เพราะต้องรักษากฎระเบียบและร่วมมือกันป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อโรค แต่ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เทศกาลสงกรานต์เริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง พวกเราเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลางจึงจัดแผนร่วมกันรณรงค์ให้ระมัดระวังเหตุที่เกิดจากเครื่องดื่มมึนเมา และเนื่องในโอกาสวันใกล้เทศกาลสงกรานต์ พวกเราก็ขอรดน้ำดำหัว ขอขมาโทษ และขอพรตามขนบธรรมเนียมประเพณีของเทศกาลสงกรานต์ สุดท้ายขอขอบคุณ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคกลาง สวัสดีครับ